ครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้มาหาปักเบ็ดกันนะครับ แล้วก็ย่างปลากินนะครับ ที่ ภัตตาคารท้องทุ่งนะครับ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจ ด้วย
เอาละครับ มายามเบ็ดกลางคืนกันนะครับ
ไม่เป็นไร
หลังนี้ เบ็ดจมน้ำเลย
เนี่ย
มาดูคันเบ็ดครับโอ่ง
เนี่ย เนี่ย ดักจังวะ เนาะ ดี ว่าอะไรน้อย
ฮะ
อะไรบุญไง
ไม่ใหญ่จริง
เออ
โอ้ตัวสวยอยู่
บุญไง
<laughs> ถือว่าตัวสวยอยู่ นี่ โอ้ติดตัวมันกันเลยนะ
ติดติดผันติดติดพูดเลย
<laughs>
มีผู้เยอะ
โอ้กินเขียดนี่วะเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
อืมอย่างนี้กิน อืม อืม โอ้ รูปกับปากมาพันตัว
เออบิดดิบิดลายอ่ะ
อืม โอ้ใช่นี่ดิ
เออไปนี่ เออถ้าทุนนบ่ละ
นี่นี่
เออใส่ไงวะ
นี่อยู่นี่
หลังนี้ดึงครับ
อยู่อ่ะ
ยิงแต่ไม่อยู่
อยู่
ฮะ
อยู่
ไม่อยู่ดุด
หลายๆอย่างเงี้ย
อืม
ตัวเล็กกันนะลายแย้มที่ไม่น้ำไม่ได้หรอก
หลังนี้ดึงอีกแล้วครับ กำลังงมอยู่ นี่บัวขาวไม่ยอมอยู่กับลูกเลย หนีมาเที่ยวอีกแล้ว
บ่อยู่มั้ง ว่าตายเหรอ
ตายจ้ะ
ตายเยอะว่าตัวบุญไงตัว
โอ้ใส่นี่แนะมันอย่างบ้านนั่นเทีย มาแล้วมาแล้วครับ มีผลงานครับหลังนี้
อืม อืมเดี๋ยว น้องอะไรที่ ลงนักอย่างนี้ ตัวเขากันแล้วมั้ง
อืม
ไม่เป็นไรมันใช้นี่ใช้ไงไปสุดเลย แบบขึ้นอยู่หกขีดเจ็ดขีดบุญ
ได้ปลาช่อนมาตัวนึงครับแต่ปลาช่อน ตายไปแล้วครับ แล้วก็ได้ปลาไหล อีกแต้มนึงครับปลาไหลเหมือนกัน
เกาะขี้เดียนมึงมัน
เรากำลังดึงเบ็ดออกมาอยู่ นี่ โอ้ใหญ่กว่าตัวนี้นี่วะ
อืมเอาเลยหมดนะ
ใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวแรก เดี๋ยวแกะนี่กัน
อืม พักเลยนะ ป้าป้าเขาก็ อืม
ลึกเลยจ้ะ
อืม นี่เดือดเบ็ดเนาะ เบ็ดมันน้อยอยู่เบ็ดอะไรป้าเบ็ดขายครับ
นี่มาแล้วมาแล้วอุ้ยไปเลย
ยางเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปืนดียางเลย ทีแล้วก็
นี่ดูครับผลงานเรา
ยางนี่
กลางคืนติดกลางคืนครับ
โอ้โหบ้าคุ้มคมเลยมั้ง
ก็ผลงานรอบแรกเราก็ได้มาสามตัวนะครับเดี๋ยว ทำการก่อไฟนะครับแล้วก็ ย่างปลาที่ตายนะครับ ก็มันมี ตัวนี้ตายครับแล้วก็ปลาช่อนปลาช่อน ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับตอนติดนะครับ นี่ครับตายไปแล้วแล้วก็ ตัวเป็นเราจะไม่ย่างนะครับย่างแค่สองตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้
ห่างมันเนี่ยห่างห่างมันเดียวเนาะ เดี๋ยว ตรงไม้ขัดลงหน่อย
เกม
ครับตอนนี้อึ่งเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะกินอึ่ง เล่นก่อนนะครับระหว่างรอปลาสุกนะครับ ก็ ที่นี่ก็เป็นภัตตาคารนะครับท้องทุ่งนะครับ ก็มาหาปลาแล้วก็ ปิ้งกินนะครับ เก็บเกี่ยวเอาบรรยากาศนะครับ นี่ครับอือ
บินเยอะแค่บุญเนี่ย ลงคุ้มกัน เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแซบ <laughs>
ฮะ เป็นปู กินจะไปกินลายปู มันหัว อืมอืม
ครับพามาดูผลงานตอนเช้าของเรานะครับ โอ้โหใหญ่
บ่วางกูละบ่มาลูกคิดกูเนี่ย
ตัว
ตาย เห็นไงเห็นกูเต้นจริงๆ
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า